สวัสดีครับพบกับ Note 11s จาก Infinix นะครับ รุ่นนี้ขายแค่ Lazada ที่เดียวนะครับ ก็เน้นเรื่องของจอใหญ่ สเปคแรงแบตอึดชาร์จเร็ว แล้วก็เรื่องของเล่นเกมนะครับ ก็คือแบกเกมใหญ่ๆได้เลย มาแกะกล่องดีกว่านะครับ ด้านในมีตัวเครื่องอย่างที่เห็นนะ แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างเยอะเลยทั้ง เคส TPU นะครับ ก็แถมให้นะ แล้วก็มีเรื่องของ สาย USB นะครับ ตัวนี้เป็น USB Type C แล้วก็ Wall Charge 33 วัตต์นั่นเอง หน้าจอเขาเนี่ยมากับจอ 6.95 นิ้วนะครับ ขนาดเนี่ยเท่ากับ Note 10 Pro เลย แต่การแสดงผลเนี่ยสามารถทำได้ถึง 120 Hz นะครับจะเห็นว่ามันโคตร smooth มัน smooth จริงๆนะครับ แล้วก็เรื่องของความสว่างอะไรต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ สามารถเปลี่ยนธีมได้อย่างที่เห็นนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยน wallpaper ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ยมันลื่นเลยขนาดนี้นะครับ ก็เหมาะกับคนใช้งานทั่วไปนะครับ จะเห็นว่ามันใช้แล้วกลับไปใช้จอ 60 Hz เดิมไม่ได้เลยนะครับ การเชื่อมต่อก็รองรับ 4G ปกตินะครับ รองรับ Wi-Fi 5G Bluetooth อะไรต่างๆ ตามปกตินะครับ ที่น่าสนใจคือฟีเจอร์เขาเนี่ยเขาใส่พวกฟีเจอร์ block blur อะไรอย่างนี้มาให้นะครับ ไม่ต้องลงแอปเพิ่มนะ คุณสามารถใช้งานในนี้ได้เลย แล้วก็สะดวกมากครับ ใช้งานได้จริง ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคือ Ultra Touch นะครับ สามารถตั้งค่า Touch Sensitivity ได้นะ คือมันทำให้จอ Touch หนึบขึ้นนะครับ เวลาเราเล่นเกมหรือใช้งานอะไรที่มันต้อง touch เร็วๆอ่ะนะ ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ตั้งค่าจอ 120 Hz ได้อย่างที่เห็น นอกจากนี้เนี่ยก็มีฟีเจอร์จัดการพลังงานนะครับ แบตอึดชาร์จเร็ว 33 วัตต์ แล้วก็เรื่องของการใช้งาน Gesture and Motion ต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียว ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานเป็น เวลาเป็นหน้าจอแบบเล็กนี้ได้นะครับ สามารถย่อหน้าจอได้ก็เหมาะกับใช้งานหลาย ๆ แอปพร้อมกันนะครับ แบบ pop up อย่างนี้เลย ปรับขนาดได้แล้วก็สามารถแบ่งครึ่งหน้าจอได้เหมือนเดิมนะครับ มีแถบด้านข้างครับเป็น Smart Panel เป็นแอปลัดนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถโคลนแอป 2 ตัวได้นะ อย่าง Facebook IG นะครับ Messenger ก็รองรับนะ เหมาะกับคนที่ใช้แอคหลาย ๆ แอคกันนะครับ จะมีแอคหลุมอะไรก็ว่ากันไป นอกจากนี้เนี่ยก็มีพวก gesture ต่างๆนะครับ Double Tap หรือเป็นพวกยกวางอย่างนี้ก็ใส่มาครบนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่หลายๆ คนคงได้ใช้กันแหละนะครับ อันนี้คือแอป InSync นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊ก Infinix นะครับ ที่วางจำหน่ายราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ แล้วก็มีทีวีด้วยในอนาคต ก็รองรับการตั้งค่าเกมนะครับ ตัวนี้จะมี Engine ของ Darling นะครับ ก็เป็นของ Infinix เอง ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าแบบค่อนข้างละเอียดนะ คือนอกจากเพิ่ม performance ก็ตั้งค่าพวก การแจ้งเตือนอะไรต่างๆ ได้ตามปกติ จะเห็นว่าการเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างลื่นนะ ตัวนี้ใช้ชิป Helio G96 RAM 8 ROM 128 นะครับ ตัวนี้ผม test กับ Seven Knight 2 ตัวครับ ก็เป็นเกมล่าสุดเลยก็ ลื่นดีนะครับ ลื่นจริงๆนะ อันนี้ปรับสุดด้วยนะครับ ก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลย ส่วนคะแนน AnTuTu เนี่ย test ได้ประมาณ 340,000 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับชิป Helio G96 นะครับ แรม 8 ROM 128 แล้วก็ตัว Storage เนี่ยใช้ UFS 2.1 นะครับ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะกับมือถือราคาประมาณ 5-6,000 บาทนั่นเอง เรื่อง GPS เนี่ยก็ถือว่า test ได้ค่อนข้างโอเคนะ ใช้สำหรับวิ่ง Delivery หรือใช้นำทางได้ตามปกติเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีครับ กล้องรุ่นนี้เนี่ยมากับเซ็นเซอร์ 50 ล้านพิกเซลนะครับ ไม่มี ultra wide นะ แต่ก็ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ มีฟีเจอร์พื้นฐานครบครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 2K ด้วยกัน แล้วก็มีโหมดอื่นๆครบเลยทั้งถ่ายกลางคืนนะครับ พวก AR อะไรต่างๆเนี่ยก็ใส่มาเยอะทีเดียว จะเห็นว่าคุณภาพรูปถ่ายเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ถ้าถ่ายกลางวันอย่างนี้นะครับ เรื่องของสีสัน เรื่องของ HDR ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเอาอยู่ รวมถึงถ่ายอาหารเนี่ยสีสันออกมาเนี่ยโอเคนะครับ แต่ถ้าถ่ายกลางคืนเนี่ย ถ้าเป็นแสงปกติเนี้ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับ แต่ถ้าเจอแสงโหดๆเนี่ยก็เอาไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะ ก็ต้อง ใช้ความสามารถกันนิดหนึ่งนะครับ ส่วน macro เนี่ยก็มีไว้ก็ไม่รู้จะใช้ไปทำอะไรนะครับ คุณภาพก็งั้นๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Infinix Note 11s นะครับก็เป็นมือถือที่จอใหญ่ลื่นนะครับ บอดี้สวย แล้วก็เรื่องของการใช้งานที่เรียกว่าครบเครื่องตามสไตล์ Infinix กันนะครับ เครื่องค่อนข้างบางนะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอึดนะครับ ชาร์จ Type C ชาร์จ 33 วัตต์นะครับ ประสิทธิภาพการเล่นเกมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าลื่นนะ จริงๆก็ test กับ Seven Knight เนาะ ROV ต่างๆเนี่ยเล่นได้สบายๆ แล้วเขาก็เอาทีม e-sport มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในราคาประมาณ 5-6,000 บาทนะ แล้วก็วางจำหน่ายนะครับผ่าน Lazada เท่านั้นนะอย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้ก็คือหน้าสรุปสเปคนะครับ แล้วก็ Lazada ครับนี่ 6,299 บาทนะครับ ถ้าช่วงโปรโมชั่นมันก็จะลดไปประมาณ 300-400 บาทนะครับ ก็เหลือไม่ถึง 6,000 บาท คุ้มครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้